จีริน ชาลิน
ยืนดูอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
เพคะ พระจักรพรรดิ
ตามพระบัญชาเพคะ
อ๋อ
ผู้แพ้จะถูกกลืนกินและกลายเป็นบริวาร เป็นสิ่งที่มีมาตลอดในประวัติศาสตร์ ยุคนี้ก็เช่นกันกฎข้อนี้ยังใช้ได้ดี ทั้งพลังของนายแล้วก็อควาฟอสใกล้จะดับสูญเต็มทนแล้วจะไม่มาเป็นบริวารของฉันเหรอ
น้อยแกอควาฟอสจะไม่ดับสูญเพราะฉันคือ บุตรแห่งโซริล
ของโซริลเรออนยังอยู่แค่เกรดหนึ่ง แต่พระจักรพรรดิเป็นเกรดสามไปแล้ว
พลังก็สูงตั้งหนึ่งหมื่นสามพัน ถึงจะไร้ได้ตามเกรดก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
สิ้นหวังแล้วสินะ ถูกบริวารที่มีแค่สองคนทรยศ นี่แหละที่เรียกว่าโศกนาฏกรรมละใช่หรือเปล่า ว่าไงพระราชาผู้โดดเดี่ยวและไร้บริวาร
ก็น่าสงสารอยู่หรอกแต่ชนเผ่าโซริวจะต้องล่มสลาย ด้วยน้ำมือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จักรพรรดิมิซึสดะคนนี้
ใช่ใช่
เด็กใหม่สองคนล่ะว่ายังไง
หน้าตาไร้อารมณ์เชียวดูการแข่งให้มันสนุกหน่อยสิ
พวกเราจะขอภักดี
ต่อพระจักรพรรดิ
จีริน ชาลิน
ไรที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนาวาแห่งสายสัมพันธ์
Stand and draw เทียไนลาซาลัส ไร Call ทีดอลแอ็กซอล เทียไนลาซาลัสโจมตี
ไม่ป้องกัน
เช็ค ส่งพลังให้ทีดอลแอ็กซอล critical ให้ลาซาลัส
Draw Trigger ส่งพลังให้ Reverse ไดยูชะ
ต่อแล้วนะ โอ้
ป้องกัน
skill ของทีดอลแอ็กซอลทำงาน แตนขึ้นมา แล้วโจมตีไดดิลเลอร์
ย่อ ไม่ใยดีความเมตตาของจักรพรรดิหน่อยเหรอ
อควาฟอสเป็นของชนเผ่าโซริวเท่านั้น แล้วอีกอย่างฉันไม่เคยคิดจะไปเป็นบริวารของแกเลยสักนิด
อืมดีจังฉันอยากจะได้นายเป็นพวกขึ้นเรื่อยๆแล้ว
Fighter ระดับที่เคยชนะซึซึงาโมริเรน ทำไมถึงได้ทำเรื่องแบบนี้ล่ะ
กรุงโรมไม่ได้สร้างขึ้นในวันเดียวนายรู้จักสำนวนนี้หรือเปล่าล่ะ
ก็แล้วมันทำไมล่ะ
กว่าจักรวรรดิโรมันจะเจริญรุ่งเรืองใช้เวลาตั้งเจ็ดร้อยปีคิดคิดดูก็นานโขเลย แต่ว่า ถ้าหากมีพลังนี่ขอแค่มีเวลาวันเดียวฉันก็สามารถ สร้างจักรวรรดิอันรุ่งเรืองให้เป็นของตัวเองได้แล้ว จริงๆแล้วนายก็อยากได้ไม่ใช่เหรอ พลังที่จะฟื้นฟูอาณาจักรขึ้นมาใหม่น่ะ
ฉันคนนี้จะไม่อ่านสายลมผิดอีกเป็นครั้งที่สอง
โอ้ ตาฉัน Stand and Draw มารวมกันเหล่าบริวารของฉัน โฮ Limit Break Reverse ไดยูชะ ด้วยการใช้บริวารเป็นเครื่องสังเวยพลังของอีกฝ่ายจะลดลงไปหนึ่งหมื่น ไทแรนัสกราวิตี้ <laughs> รู้สึกถึงความอ่อนด้อยในพลังหรือยังล่ะแต่ว่ามันยังไม่จบหรอกนะ นายยังต้องถูกลงโทษโทษฐานที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
คิดจะทำอะไร
ตอนนี้ทั้งสองคนคือบริวารที่ภักดีของฉัน และจะทำทุกอย่างตามที่ฉันสั่งยังไง ใช่แล้วถ้าสั่งให้ยกเด็กให้ฉันก็คงจะไม่มีปัญหา นายก็เหมือนกัน โซริวเลออน เมื่อการต่อสู้จบ และนายต้องมาคลานสี่ขา ฉันจะยึดเอาความฟอสมาซะแล้วยก Dimension Police ของฉันให้ <laughs> ยอดเยี่ยมจริงๆเป็นความคิดที่ยอดมากอควาฟอสจะสูญสิ้นไปตลอดกาลเลย <laughs> Reverse ไดยูชาโจมตี Twin Drive Check Heal Trigger จงเป็นแสงแห่งเกียรติยศสาดส่องจักรวรรดิของฉัน
Reverse Power Thunder Arrow
ลุยต่อเลยไดฮาร์ด ไดไฟเตอร์
ป้องกัน
เด็กดีเอ๋ย ทนเข้าไปทนเข้าไปทนเข้าไป ทนจนถึงวินาทีที่ทนไม่ได้อีก เนอะ พระราชา
สมแล้วที่เป็นถึงราชา ถึงจะรู้ว่ายังไงก็ไม่รอดแล้ว แต่ก็ยังสู้ยิบตายอยู่เลย
<laughs> แต่ว่า ไม่มีวันต้านทานรีเวิร์สไดยูชะของพระจักรพรรดิได้หรอกนะ
ใช่ใช่ผู้ชายที่ไม่รู้จักพอน่ะสาวๆเขาไม่แลกันหรอกนะ
ฮะ เอาประสบการณ์มาพูดหรือไง อาลีเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะนะ
เชะ ฉันหมายถึงพระราชาผู้โดดเดี่ยวกับเหล่าบริวารต่างหากเล่าโธ่
Stand and draw ผู้นำสารแห่งฟากฟ้า จงปรากฏตัวขึ้นจากทะเลสีคราม ไร มังกรสีครามที่บอยบิน ทรานส์คอร์ดราก้อน
ยอดเยี่ยมจริงๆทำเอารู้สึกเสียดายถ้าต้องทำลายทิ้งอืม
มังกรสีครามเอ๋ยอควาฟอสเอ๋ย ช่วยมอบพลังให้ฉันด้วย คอ ลัสซาลัสโจมตีไดไฟเตอร์ ทรานส์คลอดากอนโจมตี ประวัติศาสตร์ของแกจะรุ่งเรืองแค่ไหนฉันก็ไม่สนหรอก ชนเผ่าโซริวของฉันเคยเกือบต้องพินาศเพราะลุ่มหลงในพลัง ผู้ที่ลุ่มหลงในพลังสุดท้ายก็ต้องพินาศด้วยพลังของตัวเองอยู่ดีนั่นแหละ
ตลกจัง พวกที่ไม่มีพลังนี่ก็พูดไปเรื่อย ไม่ป้องกัน
ลุยเลย ทีดอแอ็กโซ
ป้องกัน
อ้าว จบแล้วเหรอเนี่ย
เพราะพระจักรพรรดิแข็งแกร่งเกินไปนะสิ
สถานการณ์สิ้นหวังแล้ว
<laughs>
Stand and draw ถึงจะเหลือตัวคนเดียวก็ยังไม่ทิ้งเกียรติของตน ฉันขอชื่นชมที่กล้ามาท้าทายฉัน เลออน แต่มันจบแค่นี้แหละ
ฉันน่ะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวหรอก
หืม
ถึงฉันจะแพ้การต่อสู้ในครั้งนี้แต่ว่า ฉันก็ยังมีจิเลียนกับชาลีนอยู่
พูดอะไรงี่เง่า สองคนนั้นน่ะเป็นบริวารของฉันไปแล้วล่ะ
หัวใจของชาวโซริวก็คือสายลม ไม่มีวันถูกพันธนาการด้วยพลัง
หืม
สายลมจะพัดหวนแม้อาณาจักรนับพันจะสูญสิ้น หรือยุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนก็ตาม
อืม
ที่เกาะแห่งเนี้ยมีตำนานอยู่ด้วยนะ บุตรแห่งโซริวจะนำทางชนเผ่าโซริวอย่างพวกเราออกไปยังโลกภายนอกอันเสรีไงล่ะ เพราะงั้นแล้ว เพราะงั้นแล้ว ยิ้มเถอะนะ ทั้งสองคนเลย
ยิ้มเอาไว้เถอะนะ จิเลียนชาลีนพวกเราคือบุตรแห่งโซริว มาสู้ไปด้วยกันเถอะนะ
ท่านเลออน
ค่ะ
ค่ะ
จะพยายามค่ะ
อืม
อุ๊ยนี่นี่มันลมอะไรเนี่ย
ฮะน้อยโซริวเลออนเรียกลมนี้ออกมาเหรอ
อ๋อนั่นมัน
ไม่จริงนะ
มีปฏิกิริยากับลมนี้งั้นเหรอ
สองคนนั้นถูกพวกเรา reverse ไปแล้วนี่
ไอ้เรื่องแบบนี้มัน
เป็นไปไม่ได้
แกนะแก <laughs> ท่าทางความปรารถนาของแกก็คือ การได้ตายอยู่ตรงนี้สิท่า พอ Counter Blast ไดดราก้อนได้พลังเพิ่มขึ้น สี่พัน Reverse ไดยุชะ Limit Break จงลิ้มรสความสิ้นหวังซะลิ้มรสความไร้ซึ่งพลัง ไทแลนัสกราวิตี้
นี่
เอาเลย Reverse ไดยูชา
ดีว่า power ป้องกัน แล้วก็ intercept
ดื้อด้านซะเหลือเกินนะ เช็ค ใบที่สอง
Double trigger
ไดดราก้อน <laughs> สภาพดูไม่จืดเลย อ้าวจบกันสักทีหายไปจากโลกนี้ซะอควาฟอส ฮะ
สายลมจะไม่มีวันหายไปไหน
รอดไปได้งั้นเหรอ ไม่จริงอะ
เป็นการดิ้นรนเฮือกสุดท้ายนะสิ
Stand and draw สายลมสีขาวบริสุทธิ์ จงกลายเป็นดาวตกจากฟากฟ้ายามราตรี Break Ride มังกรคลื่นสีครามเทท่าไดดราก้อน ผลจากการ break ride ได้เพิ่มพลังขึ้นหนึ่งหมื่น จากนั้น ถ้าแกไม่เลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ จะไม่สามารถป้องกันได้ Transclaw Dragon Call Counter Blast เอาอีกครั้ง
เฮ้ยพลังสองหมื่นห้าพันโดยที่ยังไม่รวม
โอ้
boost
ป้องกันก็ไม่ได้ แถมยังมีสอง critical
ถ้าเป็นแบบนี้พระจักรพรรดิก็ต้องยอมทิ้งการ์ดบนมือแล้วล่ะ
ชิ
Transclaw Dragon โจมตี เทท่าไรดราก้อน Twin Drive ได้แล้ว Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับเทท่าไดรดราก้อน ชิโดแอสโซ stand ขึ้นจากผลของ skill โจมตีไดฮาร์ซะ
ฮึบย่า
จบแล้วเหรอ
จบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังหรอก
ยังไม่จบ
เทท่าไดรดราก้อนหลังจากจบการโจมตีครั้งที่สี่จะ stand ขึ้นอีกครั้ง บุตรแห่งโซริวขอบัญชา มังกรแห่งสายลมเอ๋ยจงฟื้นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมสายลม
อยากได้นะก็เอาไป ฉันไม่จำเป็นต้องไปกลัวพวกชนเผ่าหลังเขาหรอก
Twin Drive ได้แล้ว Critical Trigger เทท่าไดรดราก้อน Sacred Storm
ไม่จริงนะ ฉันก็คือจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่
พลังที่ชั่วร้ายกำลังหายไป ตื่นขึ้นจากฝันร้าย แล้วถือกำเนิดขึ้นใหม่เถอะนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ที่นี่คือ แล้วนาย นายก็คือ คนที่เข้ารอบ วี เอฟ Circuit นี่นา
โซริวเลออน
ใช่ใช่เลออนคุงเอ๊ะ ยูริคริสคุงลีคุงอาลีคุงด้วย ไอ้นี่มันเออเรื่องอะไรกันนะ
ดูเหมือนถ้าอยากให้ทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้เท่านั้นแหละ
ชนะเหรอ นี่หรือว่า นายจะชนะฉัน
ให้ฉันสู้คนเดียวคงไม่ไหวแน่ ขอผูกมิตรกับนายก็แล้วกันนะ
อืม <laughs> เข้าใจแล้วพระราชา
ฝากด้วยแล้วกันนะจักรพรรดิ Stand up ไม่
Stand up
แวนการ์ด
Vanguard ไปเลย สุดยอดหุ่นยนต์รวมร่างต่างมิติ ได ไค ซา
ฮะ
ฮะ โอ้ย จบแล้วสินะ
เออ คิดว่าใช่นะ อ๋อฮะ
ท่านเลออน
เอ๊ะ นี่พวกเราเป็นอะไรไป
ไม่มีอะไรหรอก พวกเธอก็แค่ฝันร้ายเท่านั้นเองอะนะ
เออ ฮะโคเท
ยูริ ไม่เป็นไรนะ
เออ เออ คือว่าแบบว่า ขอต้อนรับกลับ
เออ กลับมาแล้วล่ะ
หน่อยแน่หวานกันนักนะเฮ้ย
อืมอืม <laughs>
อ๋อมาอยู่ตรงนี้เอง
ทางนี้ก็เจอแล้วเหมือนกัน
ข้ายังชั่ว ท่านเลออนอุตส่าห์ให้มาทั้งที
นี่
อะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ นี่จิเลียน
หืม
มาทำเรือให้ท่านเลออนกันเถอะ
นั่นสิ พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดไง เนอะท่านเลออน เอ๊ะ
ท่านเลออน
ท่านเลออ
ท่านเลอ
ว้า
น
อน
วน่ารักชะมัด
นี่
ฮะ ว่าแต่ ทำไมพวกเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะ
เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
จำได้ว่าฉันมาสนามบินเพื่อรับโคเทนี่อ๋อจริงด้วยแล้วไกล่ะ
โอ้ย
นี่
ไก
ฮะ พี่ครับ โคเท
ไกนี่นายหายหัวไปไหนมาเนี่ย
เอ๋ เอ้ยผมสิต้องเป็นฝ่ายถามอ่ะ
ไม่ไหวเลยทิ้งพี่ไว้แล้วหายไปเฉยเลยนะ
โอ้โหพี่ต่างหากอะที่หายไปกับโคเทสองคนน่ะเออ
เออ
ฮะ
ฉันกับยูริน่ะเหรอ
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นหรอกจะเป็นไปได้ยังไงอะ
เฮ้ย งี้ก็ผิดแผนนะสิ
<laughs>
เมื่อกี้ว่าไงนะ
ฮิฮิ
อ้าวน่าน่ายังไงตอนนี้ก็ได้เจอกันแล้วนี่นา
นั่นสิ
ใช่ใช่ งั้นก็ขออีกรอบแล้วกัน ขอต้อนรับกลับบ้านพระจักรพรรดิ
ขอต้อนรับกลับบ้านพระจักรพรรดิ
<laughs>
ฉันกลับมาแล้ว